วิธีทำให้แฟนติดใจจนหนีไปไหนไม่รอด ทำยังไงแฟนจะติดใจคะ ทำยังไงแฟนจะตกหลุมรัก และอยากตัวติดทั้งวันไม่ยอมห่างไปไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ วิธีที่หนึ่งเป็นผู้หญิงขี้อ้อนค่ะ บางครั้งเนี่ยผู้หญิงเราก็ต้องทำตัวขี้อ้อนเหมือนแมวน้อยน่ารักน่ารักบ้างนะคะ คอยคอเคลียร์เอาใจ มีมุมน่ารักน่ารักน่าเอ็นดู แบ๊วหน่อยๆในแบบของเรา ผู้ชายร้อยทั้งร้อยอะแพ้ทางให้กับผู้หญิงขี้อ้อนทั้งนั้นแหละ วิธีที่สอง คอยเอาอกเอาใจอย่างสม่ำเสมอค่ะ สิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกดีนั่นก็คือคุณคอยอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้เขาในเวลาที่เขาต้องการใครสักคน มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ช่วงเวลาพิเศษร่วมกัน เพียงเท่านี้ก็ทำให้เขารู้สึกดีและเขาจะรู้สึกว่าคุณรักเขาและให้ความสำคัญกับเขาค่ะ วิธีที่สาม พูดจาไพเราะค่ะ ไม่มีใครอยากคุยกับคนที่พูดจาหยาบคาย หรือพูดด้วยน้ำเสียงมะนาวไม่มีน้ำ เพียงแค่คุณพูดจาสุภาพอ่อนหวาน นุ่มนวล พูดจาหวานหู ใช้คำพูดเป็นก็ทำให้เขาใจละลายแล้วนะคะ วิธีที่สี่ เข้าอกเข้าใจเขา ผู้หญิงที่พร้อมรับฟังผู้ชายทุกๆเรื่อง ถือเป็นผู้หญิงในฝันของผู้ชายเลยนะคะ แค่คุณเข้าใจในความเป็นเขา เปิดใจรับฟังเข้าใจด้วยเหตุและผล เพียงเท่านี้ก็ทำให้เขาสบายใจและอบอุ่นหัวใจที่มีคุณแล้วค่ะ และวิธีที่ห้า หมั่นดูแลตัวเองให้สวยสมวัยอยู่เสมอค่ะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้สวยสมวัยในแบบที่ดีที่สุดของคุณค่ะ อย่าปล่อยตัวเองให้ทรุดโทรม ไม่ดูแลตัวเองไม่แต่งตัวนะคะ ไม่เช่นนั้นผู้ชายของคุณเขาอาจจะไปมองผู้หญิงสวยๆ ผู้หญิงที่ดูดี ผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์มากกว่าคุณก็ได้ค่ะ ใครที่อยากให้ผู้ชายตกหลุมรัก อยากให้เขา in love โรแมนติก และใส่ใจคุณเหมือนสมัยที่คบกันใหม่ๆ โค้ชแนะนำคอร์สออนไลน์ Crazy Love วิธีทำให้ผู้ชายคลั่งรัก และยอมสยบหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวเท่านั้น เนื้อหาในคอร์สนี้นะคะ รวบรวมเทคนิคและวิธีที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่คุณสามารถนำมาใช้ แล้วจะทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยตกหลุมรักคุณ จนไม่อยากหาใครมาแทนที่คุณเลยค่ะ ตอนนี้คอร์สออนไลน์ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย แต่ในคลิปนี้คุณจะได้รับราคาพิเศษที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ และแถมหนังสือออนไลน์ อีบุ๊ก Crazy Love วิธีทำให้ผู้ชายคลั่งรัก มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เริ่มเรียนพร้อมกันทั่วโลก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ ใครอยากได้เทคนิควิธีที่จะสยบหัวใจผู้ชาย รีบ ซี เอฟ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ก่อนที่คุณจะพลาดราคาพิเศษนี้ไปนะคะ การมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุข นี่คือเป้าหมายหนึ่งของโค้ชอภิส โค้ชทำได้ ถ้านี่คือเป้าหมายของคุณเช่นกัน คอร์สออนไลน์นี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ